การจับกุมหัวขบวนของ The Icon Group ที่มีดาราแถวหน้าอย่างโค้ชมินบอสแซมและบอสกันสร้างความตกใจในวงการบันเทิงไทยอย่างมากโดยเฉพาะกับกันกันตถาวรที่มีชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือในฐานะพิธีกรทั้งนี้ชาวเน็ตก็ได้มีการนำเรื่องราวในอดีตของกันมาสรุปให้เห็นว่าเขาเคยผ่านอะไรมาบ้าง โดนโยงทำคลินิกเถื่อน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คลินิกสกินบุฟเฟ่ซึ่งมีกันกันตถาวรเป็นหุ้นส่วนตกเป็นข่าวฉาวเมื่อพ่อของไฮโซน้ำหวานวรพันธ์ขู่ฆ่าเกี่ยวกับปัญหาการเงินคลินิกจึงเปลี่ยนชื่อเป็นบุฟเฟ่คลินิกและยืนยันว่าไม่ใช่คลินิกเถื่อนแต่ข่าวคราวของคลินิกก็เงียบหายไปทำให้หลายคนตั้งคำถามถึงอนาคตของธุรกิจและผลกระทบต่อกันในฐานะหุ้นส่วน โดนรถเฉี่ยวตบหน้าคู่กรณี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กันกันตถาวรให้การกับตำรวจว่าขณะขี่จักรยานไปบ้านเพื่อนเขาถูกคู่กรณีเฉี่ยวชนจึงขี่ตามไปเพื่อเรียกร้องความรับผิดชอบด้วยอารมณ์โกรธเมื่อเกิดการปากเสียงกันก็มีการลงไม้ลงมือจริงแต่ยืนยันว่าจะให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย โดนเบี้ยวค่าตัวบุกบ้านคู่กรณี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากโดนเลื่อนจ่ายค่าตัวมานานกว่าปีกันกันตถาวรได้บุกบ้านคู่กรณีเพื่อตกลงเรื่องค่าตัวที่ค้างอยู่และโพสต์รูปพร้อมข้อความว่าบริษัทสนทนาผู้ผลิตรายการไปไหนไปกันต่อเต่าทันทคาตได้เบี้ยวค่าตัวทั้งของเขาและทีมงานอื่นๆพร้อมยืนยันว่าจะดำเนินการให้ถึงที่สุด เป็นพรีเซนเตอร์เมจิกสกิน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บริษัทเมจิกสกินจำกัดซึ่งผลิตและจำหน่ายอาหารเสริมและเครื่องสำอางผิดกฎหมายใช้ดาราหลายคนรีวิวสินค้ารวมถึงกันกันตถาวรที่เผยว่าได้รับการประสานจากคนรู้จักให้รีวิวสินค้าเครือข่ายนี้โดยเขาได้ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าสินค้ามีเลขอย.ถูกต้องและไม่ได้ทำการตรวจสอบเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังมีการโฆษณาตามสถานที่ต่างๆและดาราชื่อดังคนอื่นๆก็รีวิวมาก่อน เมื่อทดลองใช้แล้วไม่พบผลข้างเคียงจึงทำให้เขามั่นใจและตัดสินใจรับรีวิวสินค้า